คุณไพเราะคะเมื่อกี้เห็นเปิดกล้องมาเซตหน้ากล้องอยู่นะคะ
ค่ะ
<laughs> คุณไพเราะพร้อมไหมคะเอ๊ะแต่
ได้ยิน กราบพระ
อ๋อคุณนิชาใช่ไหม
ค่ะ
ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เลยค่ะคุณอา
ใช่
ตอนนี้ที่นี่มืดอยู่เห็นไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะเห็นชัดไหมคะ
ดีขึ้น
พอได้นะคะ
เพราะตอนนี้มืดอยู่ค่ะที่อิตาลีตอนนี้ก็
อ๋อ
ประมาณ7 โมงค่ะก็ยังมืดอยู่เลย ค่ะ
อืมค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อไพเราะ ปั้นสิริปีนี้ก็อายุ55ปีค่ะ เป็นนักศึกษาวิชารามอริย ปัญญาตรี7ปีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง ไม่ใช้ความกล้าแปดประการ ทุกข์ก็หายฉับพลันค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า เกี่ยวกับที่ทำงานค่ะคือดิฉันทำงานอยู่ที่บ้านพักคนชราที่อิตาลี และทำงานขึ้นตรงกับเจ้าของบ้าน ตอนนี้เมื่อ3ปีที่แล้วทางเจ้าของบ้านพัก เขาจะลดรายจ่ายแล้วก็จะลดพนักงานเขาก็ได้ไล่พนักงานออกหมดทุกคน แล้วเขาก็จะจ้างบริษัท ขึ้นมาบริษัทหนึ่งมารับพนักงานแทน แล้วก็ทำสัญญา ไป3ปี ทีนี้ปีนี้เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาก็ครบ3ปี ถ้าทางเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ทำสัญญาต่อ จนเวลาผ่านไปเหลืออีก15วันจะสิ้นปี เขาก็ประกาศออกมาว่าเขาจะไม่จ้างบริษัทนี้ต่อแต่เขาจะตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมามารับเราเป็นพนักงานต่อ แต่พวกเราจะต้องทำตามกฎเกณฑ์ของเขาที่กำหนดไว้ คือ1พนักงานที่ฟิตแล้วเขาจะไม่ฟิตให้จะต้องลองงานใหม่2โบนัสก็จะไม่มี3เขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้ย้ายให้ไปทำที่ต่างจังหวัดไกลๆเราก็ต้องทำตาม5เราต้องเป็นหุ้นส่วนของเขา ข้อนี้หนักหน่อยหุ้นส่วนถ้าเกิดบริษัทล้มละลายพวกเราพนักงานก็ต้องจ่ายเงิน ช่วยเหลือเขาทุกคน อันนี้พวกเรารับไม่ได้ก็เลย ไป ขอความช่วยเหลือจากกรมแรงงานทางกรมแรงงานก็ส่งตัวแทนมา ก็ไปเจรจากับเจ้าของ ให้เอาข้อเรียกร้อง4ข้อนี้ออกเจ้าของเขาก็เงียบไม่ยอมออก จนการต่อรองผ่านไป3ครั้งก็ตกลงกันไม่ได้ทางกรมแรงงานเขาก็พานายอำเภอไปด้วยให้ไปเป็นพยาน ก็จนถึงวันสุดท้ายวินาทีสุดท้าย อีก3ชั่วโมงก็จะจบ นี่ปัญหาคือที่ฉันจะต้องไปทำงานเข้ากะกลางคืน จาก2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยฉันยังเป็นพนักงานของบริษัทเก่า พอจากเที่ยงคืนมาแล้วถึงวันใหม่ ถึง7 โมงเช้าดิฉันก็เป็นคนงานของพนักงาน ของบริษัทใหม่ ถ้าเกิดไม่เซ็นสัญญาดิฉันก็ต้องทำงานฟรี อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเที่ยงคืนไปแล้วสัญญาไม่เซ็นเธอก็ออกมาเลยทิ้งที่ทำงานมา ทิ้งคนบ้านพักคนแก่ไว้ที่นั่นฉันก็คิดว่าทำไม่ได้ฉันก็คือตัดสินใจ ว่าจะทำยังไง ก็โทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมงานว่าจะแก้ปัญหายังไง เพราะว่าข้อเรียกร้องนี่เขายังก็ไม่สำเร็จเขาบอกว่าเขาไม่สนใจหรอกเขาจะเซ็นสัญญาแล้วก็จะทำตามที่เจ้าของบ้านพักเรียกร้องฉันก็คิดว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัว เอาตัวรอดคนเดียวแล้วเพื่อนๆที่เขากำลังเรียกร้องอยู่ล่ะ เกิดแล้วเราไปเซ็น ปุ๊บเนี่ยข้อเรียกร้องก็ตกไปก็ไม่มีน้ำหนักอะไรพวกเขาก็จะต้องตกงานกันหมด ฉันก็มันจำนึกได้ว่า ก็ไม่นึกถึงที่ท่านอาจารย์บอกว่าเราต้องร่วมหมู่กับ ร่วมกับหมู่ ไม่ดี ถึงว่าที่ทำงานถึงจะไม่ดีเหมือนกลุ่มแพทย์วิถีธรรมเราคิดว่าคนเป็นกลุ่มไม่ดีที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเรียก ร้องอันนี้ก็เลยตัดสินใจว่า กล้าใช้ความกล้าแปดประการมาแก้ปัญหานี้กล้าที่จะตกงาน กล้าที่จะไม่มีงานทำกล้าที่จะให้เรื่องร้ายเกิดฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่เซ็น จนฝ่าที่ เจ้าของจะเอาข้อเรียกร้อง4 ข้อนี้ออกไป เมื่อทำใจนี้ได้ปุ๊บฉันก็ตัดสินใจไปที่ทำงาน เพื่อจะไปดูว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไง ก็กำลังวุ่นวายอยู่เหมือนเดิมคือพนักงานทุกคนร่วมมือกันไม่เซ็นอยู่หน้าออฟฟิศค่ะ ตกลงกลุ่มแรงงานก็โทรมาบอกพวกเราว่า ห้ามอย่าเซ็นสัญญากันนะจนฝ่าเขาจะเอา4 ข้อเรียกร้องที่เราเรียกร้องออกไป แล้วเขาก็โทรไปหานายอำเภอที่ไปเป็นพยานตอนที่ประชุมนายอำเภอก็โทรไปหาเจ้าของว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่เซ็นสัญญาให้กับพนักงานพอเที่ยงคืนไปแล้วพนักงานก็จะไม่มีใครทำงานที่ทำงานเลยถ้าบ้านพักคนชราไม่มีโดยที่ไม่มีพนักงานคอยดูแลอยู่ เขาจะตำรวจจะแจ้งตำรวจให้มา พา คนชราออกไปจากหมดแล้วก็เขาจะ เจ้าของบ้านก็จะเสียค่าปรับ พอเจ้าของได้ยินอย่างนี้เขาก็รีบโทรมาที่ออฟฟิศให้กับผู้จัดการที่ทำสัญญาบอกให้ลบข้อเรียกร้อง4 ข้อนั้นออกหมดถ้าให้ทำเซ็นสัญญาค่ะ ก็ปรากฏว่าวันนั้นก็ผ่านไปด้วยดีจากการที่ฉันใช้ความกล้าแปดประการ ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกข์ใจก็หายไปด้วยค่ะ แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ หวังว่าคงจะเข้าใจนะคะ ตื่นเต้นเลยค่ะ ค่ะ
เข้าใจเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยค่ะ อันนี้คือมันผ่านมาแล้วนะคะ และอาไพเราะก็ทำได้ดี ด้วยความที่จริงๆก็คือสุดท้ายมันคือ
ค่ะ
เจ้าของก็ ทำตามเราด้วยนะคะ
ค่ะจาก
ปัญหาคือใจเราเนี่ย ถ้า เจ้าของยังไม่ยอมล่ะคะ เรา
ก็จะยอมตกงานค่ะยอมกล้าตกงานกล้าที่ไม่มีงานทำแต่ก็จะอยู่ทำงานจนฝ่าจะถึง7 โมงเช้าจะดูแลคนแก่จนฝ่า จะยอมทำงานฟรีค่ะกล้า
ทำตามหน้าที่ทำงานฟรีก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะจนค่ะ ยอมทำฟรีและกล้าตกงานแล้วก็กล้ายอมรับเหตุการณ์ร้าย คือกล้าค่ะ
กล้าหาญมากเลยค่ะ แล้วก็อนุโมทนาด้วยนะคะ กับความดีงามนะคะ ที่เราก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ เราก็ทำงานฟรีได้ตั้งหลายเรื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่
ค่ะ
มันมีเรื่องของการต่อสู้เรื่องอื่นมาเกี่ยวข้อง แต่เราก็เห็นนะว่าเรามีผู้คนที่เราดูแลอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะคือ
อนุโมทนานะคะ กับเหตุการณ์กับใจที่ดีงามตรงนี้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะคืออย่างนี้คือการที่มาเข้าเรียนเนี่ย คือเป็นภาษาที่มากระทบให้เรามาใช้คือเหมือนกับว่ามาลองค่ะมาลองว่าเราจะ ทำปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าทำได้จริงหรือเปล่าค่ะพอเอามาใช้ทำจริงก็ประสบความสำเร็จค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับอาไพเราะนะคะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ